ว่าโดนอะไรอ่ะ
เอาเฮ้ยทำดีๆดิเดี๋ยว
เออ สวัสดีครับ สวัสดีภาคบ่ายครับผม โอ้โห มาเจอกันอีกแล้ว
ครับ
โอ้โห ทีมสั่ง
เอาเฮ้ยทำไปมันลีลา
เนี่ยนั่งดูเนี่ย
เออทีมช่าง อาร์ พี ซี ครับผม เฮ้ย อันนี้มาจากไหนวะเนี่ย
ไม่ช่วยเลยอ่ะ
อ่าทำไปทำไปทำไปเดี๋ยวโอ้
เออ
เดี๋ยวก่อนละเกียงอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นนี
กำลังสั่งคนทำงานอยู่
่อ๋อ อ๋อกำลังสั่งคนทำงาน อ่าเอาละเว้ยเฮ้ย
ทำเสร็จแล้วเกียงมาด้วยนะ
ตะเกียงเหรอ
เออ
เอาละ
ไอ้ที่บ้านทำไปหาหาไปไหนวะ เอาเว้ย
แล้วเราจะตันเมื่อไหร่
เนี่ย แน่
โอ้เสียงดังเลยวะ
สามขวดเลยไหม
ไม่มีประโยชน์
นี่แบบงานเลงงานด่วนครับ
เออ
บายมากับบายมากับมีงานกันเลย
ว่าไงสามขวด
โอ้มีสามขวด คืออย่างว่าสามขวดนี่วะ
ห้ามดื่มเกินมาสองขวด
กับมัสเกอร์ไป ไป โอ้ยเสียสุขภาพอ่ะเป็นเบาหวานอ่ะ
งานเลงงานด่วนของเรา นี่ เอ๊ะมันเศร้าดีงานหนึ่งเว้ยนี่งานหนึ่งแล้วครับ โอ้ไม่ได้งานเขาดีจริงๆธรรมดาธรรมดามันใกล้ เออเนี่ยนะมันใกล้สงกรานต์ใกล้สงกรานต์แล้ว ใกล้สงกรานต์แล้วครับ โอ้มืดเลยมัน เพิ่มเพิ่มแสงก่อนโอ้โห เนี่ยครับ โอ้เอ็มดำยังเลยวะ
กดลง YouTube สาวกำลังถามหาเด้
โอ้โห
ขมักขมับแบบนี้เลย
ลงลงอยู่ครับลงลงยูทูบ อยู่
ขมับแบบนี้เลย
เออ
โอ้ รถกระบะคอมเมนต์ไปไหนเดี๋ยวก่อนสิยังไม่ได้ มีช่วยงานช่วยเหลือเลยนั่งลงก่อน
นะ
นั่งลงก่อนดิเออ
อ่ะ
เออแล้วงานงาน
จะไปทำงานเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวงานวันที่เท่าไหร่นะเออ
งานอะไร
งานงานใหญ่ๆที่ว่าเนี่ยพฤษภาใช่ไหม
โอ้ยไปที่แปดต้น
แปดพฤษภา
เออ
นี่นี่ครับเมื่อนฝูงพี่น้องอาจจะไม่ได้บอกได้กล่าว
มันจะติด
โควิดเนี่ย
โควิดหรือเปล่าไม่รู้
เออ
โควิดเนี่ยเขายกเลิกว่า
นี่ครับ อาจจะไม่ได้ไปทั่วไปถึงก็อาจประชาสัมพันธ์ลงมาในนี่ได้เลยไผมาเบิ่งอะครับเอองานใหญ่มากๆมีโหอย่างนะอะไรนะไอ้มาริแบนเหรอมาริแบนใช่ไหม
โอ้โห มีกลม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มาริแบนใช่ไหมไอ้วงดนตรีน่ะ
อืม
เออมีมาริแบนครับมีมาริแบนครับผมโต๊ะจีนเท่าไหร่ร้อยร้อยร้อยโต๊ะโมเมนต์ธรรมดาครับงานใหญ่มาก
แบนแบน
พรุ่งนี้จัดเอง
ๆอ่านี่ครับเขาร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเขาครับผมอ่ามันก็เลยมาจัดบุญครั้งใหญ่อาจจะไม่ได้บอกได้กล่าวถึงเขาประชาสัมพันธ์มาทั้งนี่เลยในซองเลยว่าท่านเอาง่ายๆเลยผู้ใดเบิ่งซองของกินนอนทั่วอยู่กันเขาจะมีโฟมูลไปต้อนรับเอ้ยอะไรนะวายวาย
วาย
เออวายวายนี่นี่วาย
เหล้าไม่มีมีแต่วาย
โอ้โหเราซื้อไปเองหรือว่าไง โอ้
วายมันแก้ว
โอ้แย่อยู่นี่เว้ย
วายมันแก้ว
เฮ้ยเป็นยังไง
นี่นักเต้นรำเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วแล้วไอ้วายว่ามันเป็นยังไงวายว่า
เนาะ
ขี้แตก
ไม่ดีด้วยกินสดชื่นนี่ด้วยฝาดหน่อย
กินแล้วขี้แตก
ใส่ว่าเอาโอ้มันหาเรื่องราวไปทั่วแท้
ใช่ดิ เอา
วายว่าว่านี่เว้ย
วายลูกว่า
เออ
ออกฝาดเนี่ยนะไม่ใส่น้ำตาลน่ะ
อืม
พี่ไม่ต้องเบ่งแล้วยาระบายกินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่าย
<laughs>
ไม่ไปใส่น้ำตาลแล้วไปใส่น้ำตาลแล้ว
แล้ว เราเรากินแบบมากๆเลยอะ
ไม่เป็นไร
เอ้ย
ก่อนนี่ลองมาสามขวดแล้ว
จริงนะ
จริงนี่
เออแสดงว่ามันใช้ได้ของมันจริงๆเหรอเว้ยอย่างนั้นเว้ย
กินมาสามขวดสี่ขวดจะหมดแล้วจนพอเมียจะนั่นแล้วเนี่ย
นี่ครับ นะ
สามขวดอะไรขวดสุดท้ายดิพี่โรด
เจ้าวายสับปะรด
เออเออแต่วายสับปะรดอะเชื่ออยู่
อ่ามันมีวายลูกว่า
ไอ้วายว่านี่ดิโอ้
เปิดเปิดอยู่เลยอยู่เลย
นี่ครับนี่ของของมีครับผมเบิกของมาแล้วจัดการครับเขาเรียกนี่ครับปั๊ม
นิ้วอ่ะ
ปั๊มน้ำดินครับมีปัญหาด่วนใบฉีกใบพังเนี่ยครับตามสเต็ปตามที่เห็นนี่แหละนี่เลยเนี่ย
ลองถือไว้บนป่ะไปไปถ่ายช่างทาสีไป
นี่ครับ
ต่อยดวงนั่นป่ะ
โอ้แดด แดดแจ้ดีจังเลยครับแดด
ไปไปไปป่ะดวงเนี่ยไปไป
นี่แดดของมันยังดีเลย เห็นแล้วครับแดด
แรกละไปถ่ายช่างทาสีไหม
นะ
ข้าง
ดวงก็เป็นเหรอ
โอ้
นอก
ระดับหัวหน้าโอ้ระดับหัวหน้ากวาดพื้นเนี่ยครับ
ไปสองอันเลยเหรอ
โอ้แน่นอนเลย
เออเรามีดวง
นะครับนี่ไงเฮ้ย
นั่งเฉย
<laughs> มาเบิ้งทั้งนี้มาเอาโค้งนี่ก็มาคำเมียนที่ไหนเลยโอ้ล่างเพราะบันถวยบันซ้ำเลยวะมันสะอาดได้เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็เปื้อนอีก
ทำไมอ่ะ
เข้าอู่แล้วเราทำให้
โอ้โห
ทุกทีมันอยู่ข้างบนไง
เตียตัวไหนแค่
ยังไงมันถึงมือเราเราต้องให้มันดีก่อนใช่ไหม มันถ้ามันเสียมันพังเราค่อยว่ากันอีกทีนึง มีเอี่ยมมีเอี่ยมอยู่สักคนนึงเนี่ยบ่ต้องห่วงนะเอี่ยมไว้ไหมนะ น้ำปืนเนาะ สบายเพราะวันอะไรเลยพะนะ โอ้พอกับลูกด้วยนี่นี่เบิ้งผู้พอด้วยนี่เบิ้งผู้ลูก <laughs> เลี้ยงลูกดีคักขนาดวะ <laughs> นี่ครับหลังจากที่ล้างทำความสะอาดแล้วได้เนี่ยครับ เบื้องลูกก็พอครับผมคู่กันนะ
เออกำลังกวาดแล้วถ่าย
นี่ครับฟังฟังหุ่นลูกฟังนี่พอครับแหม หุ่นนี่จะเบิ้งหุ่นมั้งล่ะ แน่นอนเลย รูปร่างต่างกันลิบลิ่วเลย <laughs> นี่ครับ นี่ครับหลังจากที่ทำความสะอาดครับผม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปแอบเบิ้งเจ้านายกันนะ เจ้านายเพิ่งกวาดพื้นนี่เลย นี่ครับ
อะไร
เจ้านายเพิ่นแอบกวาดพื้นมา เนี่ย แหลมมานี่อีกแล้วโอ้โห
มาดูคุณเอ๊ะก่อน
เอ๊ะ
ไม่มีแปลงอ่ะ
อะเดะเดะเดะ
มามือหนึ่งมา
งานผมอยู่ตรงนู้น
อะไรคุณเนี้ยโอ้ งานยังหัววะเนี่ย โฟร์แมนนี่ครับนี่เป็นโฟร์แมนเนี่ยโฟร์แมน
เอ๊ะทำงาน
เอ๊ะคุมงานไงเอ๊ะคุมงาน
เอ๊ะเอ๊ะแบบมีเรื่องเราสองใช่ไหมเรื่อง
นี่ครับ
ช่างอ่ะ
ทาสีครับเพราะแดด
นี่เหรอ
แดดแดดเริ่มมันนั่นเราก็มาทาสีกันนี่ครับ บ่ได้ดูได้ย้อนกันเลยโว้ลูกเสือมาจากไหนวะเนี่ยใส่หมวก <laughs> แน่นอนอย่างเรื่อง ทาสีครับงานเร่งด่วนโอ้ สีแท้ๆเลยนั่นดูนะ เออเออเนี่ยเนี่ยเราทำงานเราก็ต้องบอกว่าทำงานเรามีหลักฐานไว้
มา
สั่งครับ
โอเคทำไว้ก็ต้องประสานต่อนะเพราะว่า
เออ
ทีมงานอีก
แล้วใครจะมาสานต่อก็เรื่องของเขาปล่อยเขา แดดยุบอีกแล้ว อ้าว เย็บไปไหนวะไปเอาของเลย
ไม่ไปดูของแล้ว
<laughs>
เรายืนเรายืนดูเฉยๆให้ดูของ
เออ
โอ้โหเป็นกระเด็นใส่กันเรียนรู้ หลังรุ่นบ้างก็ได้หรอก ไม่ได้ ไม่ได้หลังชนกันขนาดนั้น ชนกันไม่เอา
เอ๊ะ เวลาเขาจะนอนมันก็มาหยอกเขาอยู่ตอนเที่ยงแต่เวลาเขา เวลาเขาทำงานมันจะไปนั่ง หลับของมันเลยดิ
เดี๋ยวมันยิบตะพอนหน่อย
มันแน่นอนจริงไอ้เอนี่ โอ้นี่ครับใกล้จะเสร็จแล้วเขาจะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ไอ้เราเห็นเราเห็นเราเนี่ยอยู่ว่างกันไม่ได้เลยเนาะเราหางานให้ทำตลอดเลยเนาะ เบิ่งกัน โอ้นี่ครับที่ลือเมื่อเช้านี้นะครับผมอันนี้ที่ลือเมื่อเช้าเนี่ยที่คลิป คลิปก่อนหน้านี้ครับที่ไทยทำไปเนี่ยนี่คือตัวนี้แหละครับนี่คือประกอบเสร็จแล้ว อันนี้มีงานใหม่อีกแล้ว มีงานต่อเนื่องจริงๆเลย เฮ็ดตลอด
เปลี่ยนไปหมดเลย เบิกเออเบิกมาหมดแล้ว
กำลังเลอะเทอะเปื้อนอยู่เลยยังไม่ได้เก็บรายละเอียด
เพราะเมื่อกี้มันสี นั้นใช่ไหมเดี๋ยวเสื้อลอยลอยไงเปลี่ยนแม่งเลย เบิกมาหมดแล้ว กลัววิ่งป่ากลัววิ่ง
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมก็ ติดตามช่างครับติดตามช่าง อาร์ พี ซี ครับ นี่ครับ มองได้มือก็จะเปิดไฟให้ครับผม
เอาเอ็ม
แต่มองได้บ่มือก็แสงสว่างอาจจะปิดไฟให้ครับผมนี่ครับ
ไม่มีเปล่า ของใครของมันสูตรใครสูตรมัน
เอาไปโหลดปิดคลิปหน่อยแล้วปิดคลิปหน่อยเด้อเอาปิดคลิปหน่อย
เออใช้สูตรเหมือนกันไม่ได้
ยิ้มยิ้มหวานหวานปิดคลิปหน่อยเด้อ เออ แน่นอนเอาคลิปนี้ครับเอาไว้แค่นี้ครับผมคลิปหน้าว่าทีมช่าง อาร์ พี ซี จะไปเฮ็ดหยังต่อค่อยติดตามรับชมได้เลยครับผม คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม